โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีต่อเช้าวันศุกร์นะครับคลิปแรก 3 คู่จาก 2 รายการแต่เริ่มที่เวลาทุ่ม 15 นะครับเวียดนามครับรอบรองชนะเลิศเล่นนัดเดียวรู้ผลนะครับกงอันฮานอยจะเปิดบ้านเจอเวียดเทลครับคือในลีกเวียดนามเนี่ยจบไปแล้วนะครับก็เวียดกงอันจบอันดับ 3 ส่วนเวียดเทลจบอันดับ 4 นะครับกงอันเนี่ยเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะไฮฟองมา 2-0 ครับก็นำโดยเหงียนกวงไฮตัวทีมชาติเวียดนามตัวต่างชาติก็บราซิลล้วนนะครับฮูโก้โกเมสเลโออาตูอลันกาฟิเต้ครับเจอกับเวียดเทลเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโฮจิมินห์ในลีกมา 2-0 ครับก็มีเหงียนฮูทันดาวซันโวของเวียดนามนะครับมีเวสลีย์อามารินโดกับเปโดเอนริเก้กองหน้าบราซิลครับเจอกันฤดูกาลปกติในลีกนี่บ้านใครบ้านมันสกอร์จบ 2-1 หมดก่อนเกมกงอันฮานอยเป็นต่อกงอันได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านเนี่ยครับแล้วก็จะว่าไปผิดหวังจากการไม่ได้แชมป์ลีกก็น่าจะมาเน้นในบอลถ้วยสุดๆอย่างน่าวัดใจกงอันฮานอยของมาโน่โพกิ้งนะครับมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเข้าชิงครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
อยากไปที่เวลาตี 2ตรงชิงแชมป์สโมสรโลกนัดสุดท้ายในกลุ่ม G นะครับไปดูหนีบ๊วยกันครับเอาอาจาก UAE จะเจอกับวีดัดจากโมร็อกโกเอาง่ายแพ้มา 2 นัดรวดตกรอบด้วยกันทั้งคู่เอาไอเนี่ยไปแพ้แมนซิตี้มาเละ0-6 นะครับทีนี้ต้องดูว่าจะจัดทัพยังไงทั้งคู่เลยครับมูฮัมหมัดอับบาสนัสซิมซาลีนะครับกองหน้าโซฟิยานราฮิมีกองหน้าโมร็อกโกเจอกับวีดัด เกมล่าสุดไปแพ้ยูเวนตุสมา 1-4 นะครับทีบีโดซี่รอชนอดินอัมราบัตกองหน้าสเวลโอเบียงนะครับกองหน้ากาหน้าทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันแย่ทั้งคู่นะครับถ้าจบเสมอเอาอาจจะเป็นบ๊วยของกลุ่มเพราะว่าประตูที่เสียวีดัดดีกว่าพี่เอกยังชอบที่วีดัดมากกว่าชอบเกรดบอลแอฟริกาครับมองว่ายังไงโมร็อกโกก็น่าจะเกรดบอลดีกว่าวีดัดไม่แพ้แน่ไม่เสมอก็ชนะเลยครับปิดท้ายช่วงเช้า 8 โมงเช้านะครับนัดสุดท้ายในกลุ่ม H ไปดูอัลฮิลานจากซาอุดิอาระเบียครับจะเจอกับปาชูก้าจากเม็กซิโกอัลฮิลานเสมอมา 2 นัดยังได้ลุ้นเข้ารอบนะครับเกมล่าสุดเสมอเซาบวกมา 0-0 ครับซิเมเน่อินซากี้แม่ยังไม่มีอเล็กซานดรามิโตรวิชแต่ว่าดาวดังที่เหลืออยู่ครบเลยนะครับคูลิบาลี่โจอัลกันเซโลเซอร์เกนมิลินคอวิชซาวิดลูเบนเนเวสเมาคอมซาเดมอัลดาซารีกองหน้าเป็นมาโกสเลโอนาร์โดกองหน้าดาวรุ่งบราซิลนะครับส่วนปาชูก้าจากเม็กซิโกเนี่ยแพ้2นัดรวดตกรอบแน่นอนแล้วเกมล่าสุดไปแพ้มาดริดมา 1-3 ตัวหลักๆก็เคนเนดีอเล็กซ์โดมิงเกสกองหน้าก็มีซาโลมอนลอนดอนนะครับกองหน้าตัวเก่าเวเนซุเอลาทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเอาฮิลานเป็นต่อเงื่อนไขเอาฮิลานเนี่ยเกมนี้ต้องชนะเท่านั้นนะครับแล้วไปลุ้นในคู่มาดริดกับเรดบูลมีผลแพ้ชนะเอาฮิลานจะแซงเข้ารอบครับดูแล้วปาชูก้าน่าจะถอดใจนะครับวัดใจเอาฮิลานครับการันตี1ประตูลุ้นเม็ด2เชียร์เอาฮิลานนะครับสรุป3คู่ครับชอบไปที่กงอันฮานอยวีดัดและเอาฮิลานครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย